สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรนะคะ เรียนอยู่ที่เมือง Sheffield ประเทศอังกฤษค่ะ
Listen to me now.
วันนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูตลาดกลางที่เมือง Sheffield นะคะสำหรับนักเรียนไทยคนไหนที่ plan จะมาเรียนที่นี่คือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าวัตถุดิบไทยหาได้ทุกอย่าง
อย่างเช่นใบกะเพรา น้ำปลาหรือทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ
สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจเรียนต่อมหาวิทยาลัยท็อปอย่าง University of Sheffield สามารถติดต่อพี่ๆ Mango ได้เลยนะคะ รับรองว่าเรารู้ลึกรู้จริงเรื่องมหาลัย Sheffield แน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ The Moor Market Sheffield ภายในตลาดนะคะก็จะมีร้านกาแฟ ร้านขายเบียร์ แล้วก็ร้านขายของจิปาถะนะคะ ร้านนี้ทุกคนสามารถมาซื้อผ้าขาวบางนึ่งข้าวเหนียวได้ ภายในตลาดก็จะมีร้านขายกระเป๋า แล้วก็ขายของกระจุกกระจิกเยอะแยะเลยนะคะ มาม่าหมูสับ.55ก็ประมาณ 25 บาทต่อซองนะ ร้านนี้นะคะ ร้านซีฟู้ด มีทุกอย่างปลากระพงกุ้งลายเสือนะคะปลาหมึกสดๆเลย นี่วันนี้มีปูม้าด้วย วันนี้ร้านจีนปิด จะมีร้านจีน อินเดียแล้วก็มีร้านไทยอยู่ตรงฝั่งนู้น ร้านนี้นะคะจะมีพริกไทยขายนะคะพริกแดงไทย 1 ปอนด์อันนี้ก็จะเป็นหมูแกะเนื้อไก่ทุกอย่างนะคะ Can I get 1 kilo of pork belly? Yeah, without bone. กิโลละ 4.5 ปอนด์นะคะ โอเคทุกคนเรากลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำหมูกรอบคั่วพริกเกลือไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ เดี๋ยวจะลองกันให้ดูนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่